กับคำถามที่ผมเจอบ่อยนะครับ มีหลายคนถามว่าการผ่าตัดซีสต์ช็อกโกแลตซีสต์ซีสต์ถุงน้ำรังไข่ ซีสต์ในมดลูกรวมถึงเนื้องอก หลังผ่าตัดจะจบไหม มีโอกาสกลับไปเป็นอีกไหมนะครับ มีหลายหลายคนสงสัยและยังไม่มีข้อมูลพอที่จะเห็นเป้าหมายของการรักษา ซึ่งอันดับแรกทั่วทั่วไปนะครับ หมอจะแนะนำให้ฉีดยาคุม ฉีดฮอร์โมน เพื่อยับยั้งการทำงานของรังไข่หรือยับยั้งประจำเดือน อาจจะทำให้ซีสต์หรือเนื้องอกยุบลงได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่ที่มาปรึกษาผม คือโตขึ้นและเตรียมผ่าตัด ซึ่งสุดท้ายหากการรักษาไม่ได้ผล ก็จะถูกผ่าตัด จึงเป็นคำถามว่า ผ่าตัดแล้วพวกซีสต์พวกเนื้องอกเนี่ยจะกลับมาอีกไหม ขอตอบจากประสบการณ์ที่ให้คำปรึกษาและรักษาเคสแบบนี้มาหลายพันเคสนะครับ ก็คือมีโอกาสกลับไปเป็นอีกแน่นอน อาจมากกว่าหนึ่งก้อน เปลี่ยนจากขวาไปซ้าย ซ้ายไปขวา จากรังไข่ทั้งสองข้างย้ายมาเป็นที่บริเวณมดลูก ซึ่งวิธีการรักษาตามที่กล่าวมานั้นไม่สามารถหยุดและทำให้ซีสต์และเนื้องอกหายขาดได้ครับ โรคจะไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ได้ การรักษาต้องรักษาระบบสมดุลองค์รวมทั้งหมด ซึ่งการใช้สมุนไพรขับสารตกค้างสารเคมีสารส่วนเกินที่ทำให้อวัยวะภายในเสื่อมลง จนเกิดโรคพวกนี้ขึ้นมา ร่วมกับยับยั้งการขยายตัวการขับสลายก้อนซีสต์เนื้องอกออกมาตามกลไกของการขับถ่ายของร่างกาย ให้เป็นไปตามธรรมชาติ ใครดูคลิปนี้แคปมาให้ผมดูนะครับ หากสนใจวิธีการรักษาหรือขอคำปรึกษา ผมมีข้อมูลสำคัญดีๆ และเคสวิทยาทานบุญของคนที่ได้รักษาแล้วและกำลังรักษาอยู่เพื่อเป็นแนวทางในการรักษา เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจและมีเป้าหมายการรักษาที่ปลอดภัย ไม่ทำลายสุขภาพให้เรื้อรัง ไม่สูญเสียรังไข่หรือมดลูก ซึ่งแน่นอนว่าจะมีผลเสียเรื้อรังต่อร่างกายอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ ผมอาจารย์ณรงค์ฤทธิ์ ปัจโชติชัย ยินดีให้คำปรึกษาทุกคนครับ สวัสดีครับ